คลิปที่แล้วไม่จบนะครับที่พาดูโบสถ์ทีนี้ผมจะพาพามาดูรอบนอกนะตรงนี้นี่จะเราจะเห็นว่าเป็นต้นตะเคียนขนาดใหญ่มากเลยนะครับ ต้องบอกว่าตัวผมเองนี่ก็ไม่ อายุขนาดนี้ก็แทบจะไม่ค่อยเห็นต้นตะเคียนที่เป็นต้นๆแบบนี้นะ เขาจะเอา เอาไว้ในกรงเลยนะครับผมก็อาจจะถ่ายได้เพียงเท่านี้เห็นไหมด้านบน ด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะสร้างเป็นพระองค์ใหญ่ นะโชว์เด่นด้านหน้าเลยนี่นี่คือหลวงพ่อบ้านแหลมนะที่ ที่เขาบอกว่าเป็นไม้จันหอมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเห็นไหมสวยงามมากๆเลยนี่เป็นด้านบนนะครับด้านบนที่อยู่ด้านหน้าวัด เขาจะสร้างเป็นแท่นขึ้นไปนะเดี๋ยวดูเห็นไหมตอนนี้ตะวันกำลังจะตกดินก็จะแสงด้านหลังสวยงามดี นี่เห็นไหมครับแสงด้านหลังขององค์พระนะสวยงามมาก นี่ก็เก็บมาฝากกันเห็นไหมครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะเบี่ยงเบ่งไปทางซ้ายให้เห็น โบสถ์ไม้สักทองเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมครับนี่นี่คือด้านไกลออกมาหน่อยโอ้โหก็ดูสวยงามดี ที่มองตรงตึกด้านหน้าด้านโน้นเป็นโรงเรียนนะครับแล้วก็ตลาดนัดที่ผมขายอยู่ตรงเพิงกลมๆอ่ะนี่เห็นไหมตะวันกำลังจะตกดินสวยงาม